สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้ง แอดนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon วันนี้นะครับ แอดก็จะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสั้นๆนะครับ ของชีวประวัตินโปเลียนจะมีหลายคนเข้าใจผิดอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องที่ว่านั่นคือ จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยของฝรั่งเศสนะครับ เป็นอันดับที่ สี่สิบสอง จาก ห้าสิบแปด นาย ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่านโปเลียนเรียนไม่เก่งนะครับ แต่ความจริงแล้วนี่ตรงข้ามเลยนะครับ มันก็จริงอยู่นะครับที่ว่า นโปเลียนเนี่ย จบจากโรงเรียนมาในอันดับที่ สี่สิบสอง แต่ของนโปเลียนนั้นเป็นกรณีที่พิเศษกว่าชาวบ้าน เนื่องด้วยปกติโรงเรียนนายร้อย เอโคของฝรั่งเศสตอนนั้นนะครับ เป็นหลักสูตรการเรียน สอง ปี ก่อนที่ติดยศเป็นร้อยตรี ซึ่งตอนแรกนะครับ ก่อนที่นโปเลียนจะเข้ามาโรงเรียนนายร้อยเนี่ย เรียกได้ว่าการสอบเป็นเหล่าทหารปืนใหญ่ก็ค่อนข้างยากนะครับ และตัวนโปเลียนเองก็เป็นหนึ่งในสิบสี่คนนะครับ จากโรงเรียนทหารธรรมดาเนี่ย ให้เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนายร้อยในสังกัดทหารปืนใหญ่ นโปเลียนต้องมาเจอกับปัญหาทางบ้านนะครับ นั่นคือพ่อของเขาคาโลเสียชีวิต ซึ่งก็หมายความว่า ตัวนโปเลียนตอนนี้ต้องเริ่ม take action แล้วครับ เพราะพ่อของเขาไม่มีเงินมาส่งเสียให้เรียนต่อไปแล้ว เขาก็เลยทำไงก็ได้นะครับ ให้ตัวเองเรียนจบเร็วที่สุด ซึ่งจากหลักสูตรสองปีนะครับ มันก็มีทางลัดอยู่ ทางลัดที่ว่านี่ คือนโปเลียนต้อง สอบตำราคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งเสมือนไบเบิลของทหารปืนใหญ่ตอนนั้นนะครับ และต้องสอบให้ได้สี่ฉบับภายในเวลาหนึ่งปี ซึ่งถ้านโปเลียนผ่านหมดทั้งสี่ฉบับนะครับ เขาก็จะเรียนจบได้เลย และสามารถเลือกสังกัดที่ลงได้ด้วย ซึ่งในช่วงฤดูร้อนคริสต์ศักราช หนึ่งเจ็ดแปดหก นะครับ ของเอเตียงเบสวุฒ ก็ได้มีการสอบคัดเลือกแข่งขันดังกล่าวนะครับ ซึ่งคนมาคุมสอบนโปเลียนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เขาคือ ปีแอร์ลาปาส หรือคนที่คิดค้นทฤษฎีลาปาสในแคลคูลัสนะครับ ใครเรียนสายวิศวะน่ารู้จักคนคนนี้ ลาปาสก็ได้มาคุมสอบนโปเลียนนะครับ และจากผู้สอบในโรงเรียนนายร้อยอีโคทั้งหมดนะครับ สิบเจ็ด นาย ก็มีเพียง สี่ นายเท่านั้นนะครับที่ผ่าน ซึ่งนโปเลียนก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้าหากรวมทั้งประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็จะมีผู้สอบหลักสูตรนี้ ห้าสิบแปด นาย ซึ่งนโปเลียนก็อยู่ในอันดับที่ สี่สิบสอง นะครับ จาก ห้าสิบแปด นาย ของทั้งประเทศ ไม่ใช่แค่โรงเรียนเดียวนะครับ แล้วก็ทำให้นโปเลียนได้ติดยศร้อยตรีในที่สุด หลังจากเรียนไปได้แค่ปีเดียวเท่านั้น จะเห็นได้เลยนะครับว่านโปเลียนเนี่ยเขาเป็นคนที่มี ความขยันขันแข็ง และแรงผลักดันจากเบื้องหลังที่มาจากครอบครัวนะครับ เขาสามารถ สอบผ่านและก็ติดยศได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งความขยันขันแข็งและก็ และพลังงานในการเรียนรู้ของนโปเลียนนะครับ ก็ส่งผลต่อเขาในอนาคต สำหรับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ